ค่ะและตอนนี้นะคะกวางก็ยังอยู่กับบรรยากาศหน้าห้อง audition นะคะของ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะบรรยากาศข้างในห้องออดิชั่นจะเป็นยังไงนะคะ ตามกวางไปกันเลยค่ะ
Be okay, I will be okay.
เป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอ
บ้านนา
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการออดิชั่นสดๆ ตอนนี้นะคะ น้องๆว่าที่นักล่าฝันนะคะต่างก็งัดเอาความสามารถของตัวเองที่มีออกมามาโชว์กรรมการกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
รักเธอแล้วใจต้องมีเสียงเพลงให้ใจครื้นเครงบรรเลงลงไป
ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สุขสันต์กว่าทุกวันที่ผ่านมา
Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I've hurt myself by hurting you. Everybody wanna try to box me in, suffocating every time they lock me in, paint their own picture then they crop me in, but I will remain with the top begin. จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร แต่มีน้ำใจล้นปริม
เมื่อกี้โชว์ความสามารถให้กรรมการได้ตบมือกันเกลียวเลยจ้ะ
อ๋อตื่นเต้นมากเลยค่ะมือชา
การมาสมัครครั้งแรกหรือว่ายังไงคะ
อ๋อปีที่แล้วเคยมาแล้วรอบหนึ่งค่ะแต่ก็ไม่ติด
ดูเหมือนเราจะถนัดเพลงสากล
ชอบเพลงสากลค่ะ
ตรงแอบเต้น
ช่วงนี้เริ่มเรียนค่ะน้องที่โรงเรียนสอน
คาดหวังแค่ไหน
ดีใจที่เขาชอบแต่ว่าแบบพยายามจะไม่ตั้งความหวังมากถ้าได้ก็ดีถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้กรรมการว่ายังไงบ้าง
ก็กรรมการก็บอกว่าคือชมซะแบบหนูลอยเลยแบบว่าวันนี้ร้องดีที่สุดแล้ว
อะไรที่ทำให้โดนใจกรรมการมากที่สุด
คิดว่าน่าจะเป็นเสียงร้องอะค่ะ
โดนชมอย่างนี้มีคาดหวังไหมว่าเราจะได้ติดหนึ่งในร้อย
สำหรับเอิงคิดว่าทุกคนที่มาก็หวังหมดทุกคนแต่ในตัวเอิงคิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำดีที่สุดเต็มที่ก็อาจจะได้เข้าไปอะไรอย่างนี้
ได้เห็นความสามารถของน้องๆผู้สมัครภาคเหนือแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผู้ที่พลาดการสมัครในภาคเหนือสามารถไปสมัครกันได้อีกทีที่กรุงเทพโรงภาพยนตร์ House RCA 13-16 พฤษภาคมสำหรับวันนี้กวางขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ